สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาบอกราคาสกุชี่ก็จะบีบให้ดูกันเลย มาดูอันแรกเลย อันนี้นะคะ10 บาทนะสโลนะ สีสวยมาก ไอ้ตรงสีชมพูนี้อาจจะมองเป็นสีแดงนะที่มันแบบบอกไม้อย่างเงี้ยแต่มันเป็นสีชมพูนะคะ แพ็กเกจอาจจะใหญ่ไปนิดนึง เดี๋ยวทำแท็กให้ อยู่ในโรงแรมอาจจะมีเสียงรบกวน ก็เป็น ขวดซองนะ สีชมพูอันนี้ อยู่ในราคา 20 บาทนะคะ 20 บาทอย่างเดียวนะ ไม่มีไหนแพงเลย อันนี้เป็นสีฟ้านะ อันนี้ก็20 บาทนะคะ อันนี้แบบมีหน้าตานะ อันนี้ก็20 บาทนะคะ อันนี้สีม่วงนะ อันนี้ก็20 บาทนะคะ อันนี้สีเนื้อเหลืองๆนะ อันนี้ก็20 บาทนะคะ อันนี้สีเหลืองนะ อันนี้ก็20 บาทนะ อันนี้สีเขียว อันนี้ก็20 บาท ต่อไปเป็น ปังอะไรอ่ะ อันนี้25นะสโลมาก ขอเป็นของลูกค้านะคะ ขออนุญาตดูของลูกค้านะ อันนี้เป็นปังแผ่นคิตตี้ ไม่ใช่ปังแผ่นคิตตี้ เป็น ของไอบลูมอะของไอบลูมนะ <coughs> เป็นของไอบลูม ที่เป็นคิตตี้ของไอบลูมเป็น คิตตี้แบบ ตรงเนี้ยทะลุอ่ะ อันนี้อยู่ในราคา15 บาท อันนี้เป็น ขนมจีบนะ อยู่ในราคา20 บาทนะคะ อันนี้เป็นอะไรสักอย่างเลยนะ เราไม่รู้จักชื่อนะ อันนี้อยู่ในราคา20 บาทนะคะ อันนี้ไม่ใช่บัฟเฟิลไม่ใช่อะไรสักอย่างนะ มันเป็นขนมที่ในเซเว่นมีลายเส้นด้วยนะอันนี้ มองเห็นหรือเปล่า E A T N E แล้วก็เป็นรูปหัวใจน่าจะเป็นตัว O นะ เราอยู่นะ อันนี้25 บาทนะคะ อันนี้20 บาทนะ อันนี้อยู่ใน15 บาทนะคะ สโลนะ อันนี้นะ อันนี้30แพงก็ของแพงนะ อันนี้เป็นแบบบัฟเฟอร์แบบธรรมดานะคะ อันนี้อยู่ในราคา15 บาทนะ อันนี้บัฟเฟอร์แบบคิตตี้นะ20 บาท โอเค ของที่เรารีวิวนะ เราจะรับเป็นปอนอแล้วก็เป็น SMS นะคะ เดี๋ยวเราจะส่งของไปให้คุณก่อนนะ แล้วคุณก็จะค่อยส่งเงินมาให้ หรือว่าจะส่งพร้อมกันทีเดียว ส่งเงินมาให้ปั๊บไว้แล้วก็จะของให้ปั๊บเลย ถ้าเราได้รับเงินเมื่อไหร่เราก็จะให้นะคะ เราไม่คดโกงแน่นอน เอาเบอร์ เอาปตนเอาที่อยู่ เอาที่บ้านเลยได้นะคะ หรือจะเป็น ตรวจทางการตำรวจไว้ก่อนก็ได้เผื่อเราคดโกงนะ หรือจะเป็นเปิดเป็น GPS ของบ้านเราไว้ก่อนก็ได้นะ ว่าเราจะหลบหนีไปไหน เราไม่หลบหนีแน่นอนนะคะ หมดเกินไป บ๊ายบาย สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยนะ